สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว มหาโชคเยือน สองปีนักษัตร แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาร่วมเปิดดวง สองปีนักษัตรนี้ค่ะ ที่มีเกณฑ์ท่านจะได้พบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันแล้วนะคะ ว่าแต่จะมีปีนักษัตรไหนบ้างนั้น ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ปีนักษัตรแรกนะคะ ถ้าที่เกิดปีมะเส็ง ภาพรวม เดือนนี้จะเริ่มปรากฏความสำเร็จในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน การลงทุน โชคลาภ หรือบางท่านอาจจะโชคดีในความรักก็ได้ เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะดีที่จะลงมือทำในสิ่งที่คิดวางแผนเอาไว้นะคะ เรื่องการเงินรายได้เริ่มที่จะมีเข้ามาอย่างสม่ำเสมอ อาจจะมีโชคลาภในการเสี่ยงดวง หรือการลงทุนที่จะทำให้ก่อให้เกิดผลกำไรอย่างงาม ควรวางแผนการด้านการเงินให้เกิดผลประโยชน์งอกเงยในอนาคตค่ะ การงานควรใช้สติปัญญาความสามารถ และการมีเหตุและผลให้มาก ไม่ควรใช้อารมณ์ตัวเองในการตัดสิน ควรเปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์ แล้วใช้ดุลยพินิจวิเคราะห์สิ่งต่างๆอย่างเหมาะสมนะคะ ความรักจะมีโอกาสได้เริ่มต้นรักดีๆกับใครสักคนที่พึงพอใจ และมีทัศนคติความชอบที่ไปกันได้ ควรกล้าที่จะรัก ไม่ควรปิดกั้นหัวใจตัวเองมากจนเกินไป ที่สำคัญต้องจริงใจและซื่อสัตย์ต่อกันให้มากนะคะ สุขภาพร่างกายและจิตใจโดยรวมถือว่ายังสดใส อารมณ์ดีเป็นอย่างมาก อาจจะมีอาการเครียดเรื่องรายได้การเงินความเป็นอยู่มากเกินไป ควรหาเวลาว่างพักผ่อนตามธรรมชาติเพื่อผ่อนคลายนะคะ เคล็ดลับเสริมดวง คนปีมะเส็งในเดือนนี้ ให้ทำบุญทอดกฐินบูรณะปฏิสังขรณ์วัด โบสถ์ ศาสนสถาน โรงพยาบาล เพื่อเสริมความมั่นคงในด้านการงาน การเงิน ความมั่นคงในชีวิตค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดปีมะเมียนะคะ ภาพรวม เดือนนี้คนปีมะเมียจะมีทั้งเรื่องดีและร้ายปะปนกันไป อยู่ที่บุญกรรมเดิมที่ได้กระทำมา ในด้านดีอาจมีโชคใหม่ๆ หรือโอกาสใหม่ๆปรากฏขึ้นมา ด้านร้าย สิ่งที่หวังเอาไว้ผิดคาดจากที่คิดเอาไว้ แต่ก็ไม่เสียอะไรมากนักนะคะ เรื่องการเงิน โอกาสจังหวะที่ดีกำลังจะมีเข้ามา ขอให้รอดูจังหวะการลงทุนให้ดี ไม่ควรรีบร้อนพลีพลามเกินไป มีโอกาสจะได้ลาภผลจากธุรกิจ เก็งกำไรต่างๆ เช่น หุ้น กองทุน อสังหาริมทรัพย์เป็นต้นค่ะ การงานจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานให้เป็นไปตามสถานการณ์ ไม่ควรยึดติดรูปแบบเดิมๆ ปรับให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม ยังมีช่องทางสร้างสิ่งใหม่ หรือพัฒนาให้เกิดความสำเร็จได้มากขึ้นนะคะ ความรักเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่นิ่ง ส่วนหนึ่งเกิดจากอารมณ์ความแปรปรวนของทั้งสองฝ่าย ควรปรับทัศนคติและพฤติกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกัน ไม่ต้องฝืนมากจนเกินไป แล้วจะไปกันได้ด้วยดีค่ะ สุขภาพโดยรวมถือว่ายังแข็งแรงดีอยู่ กินเก่ง อย่างมากน้ำหนักตัวก็เพิ่มขึ้น แต่อาจจะมีอาการมึนงง วิงเวียนหน้ามืด หรือเป็นไข้หวัดบ้างเล็กๆน้อยๆ ควรปรับอาหารการกินให้มีประโยชน์ต่อร่างกาย เคล็ดลับเสริมดวง คนปีมะเมียในเดือนนี้ ให้ไหว้ขอพรพระแม่ธรณี เพื่อให้เกิดโชคลาภการเงินและความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนามุ่งหวังเอาไว้ ให้ประสบแต่สิ่งดีๆอย่างต่อเนื่องนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสองปีนักษัตร ที่มีเกณฑ์มหาโชคมาเยือนท่านแล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ